สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพีรยา นามสกุลแจ่มฟ้า รหัสนักศึกษา หกสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หกสองศูนย์หก อยู่ปีสอง พีสอง สาขาพละศึกษาคณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาอัดคลิปส่งอาจารย์นุ้ยนะคะ หัวข้อเรื่องสิ่งที่อยากจะบอกนะคะ ถ้าสิ่งที่อยากจะบอกนะคะ ตอนนี้คืออยากจะบอกว่าอยากกลับไปเรียนที่มหาลัยแล้วค่ะ อยากเรียน อยากเรียนที่ห้องเรียนค่ะ อยากเรียนนั่งเรียนกับเพื่อน เจอหน้าอาจารย์ค่ะ ไม่อยากเจอแบบออนไลน์แล้วค่ะ ไม่อยากเรียนออนไลน์แล้ว เพราะว่าเรียนออนไลน์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเหมือนที่เรียนมหาลัยค่ะ แล้วก็ความเข้าใจในการเรียนออนไลน์มันคิดว่าอยากแบบหนูว่าเรียนที่ห้องมันสนุกกว่าค่ะ เจอแบบนั่งเรียนกับเพื่อนๆยี่สิบกว่าคนสามสิบคนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจารย์สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันสนุกแล้วก็เข้าใจมากกว่าการที่เรามาเรียนออนไลน์ค่ะบางเพราะว่าบางทีอุปกรณ์แบบคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มันก็ไม่เป็นใจค่ะ แบบว่าถ้าเน็ตไม่ดีมันก็หลุดไปเลยอะค่ะ หรือว่าถ้าแบบโทรศัพท์มันเครื่องมันร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตัดไปเลยหรือว่าอยู่ดีๆแอปมันก็เด้งออกอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันเรียนออนไลน์ไม่ค่อยสนุกค่ะ อยากกลับไปเรียนแล้ว อยากไปเรียนที่มหาลัย อยากไปเรียนที่ห้อง อยากเจอเพื่อน แล้วก็นั่นแหละค่ะ สิ่งที่หนูอยากจะบอกก็คือหนูอยากกลับไปเรียนที่มหาลัยแล้ว หนูอยากไปนั่งเรียนกับเพื่อนๆค่ะ หนูอยากไปนั่งแบบเรียนด้วยหัวเราะกับเพื่อนด้วย เจอเพื่อนเรียนกับเพื่อน เจอหน้าอาจารย์แบบมีอะไรหรืออยากอยากเรียนกับเพื่อนๆแล้วค่ะ อยากเจอหน้าเพื่อนอยากเจอหน้าอาจารย์เนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ